สวัสดีครับวันนี้เราก็พาทุกคนมาดู เหล่าบรรดาสัตว์เลี้ยง
เราเอาติพี่อัน
น้อยใหญ่เนาะ ของในสวนนะคะ พี่แอนให้อาหารนะ จากนั้นก็จะให้อาหารอีกนะ
เป็ดไล่แหบไก่ไล่แหบกันแม่ ไก่หน่อยแหบตัวนั้นแม่น่ะนะ แหบปักกู้ฟ้านแม่โอ้
อืม อันนี้ไปดูแม่แม่เหล่าแม่แม่ทั้งหลาย
โอ้ยเต็มเลย เจ๊แลลองปีกมันหักนะเอาจับใส่ถังเหรอเจ็บบ่ เอาจับใส่ไหนอ่ะ
ลูกใส่ถังมาเร็ว
เออ
แม่มันขาคุณหล่น
เฮ้ยมันออกเยอะเลย เย่เราเพาะเป็ดขายแล้ว มันแพงเดี๋ยวมันแพง
อืม
โอ้มีหลายลูกหลายตัว10 2 4 6 7 8 9ตัว มันแพงจิโอ เห็นไหมหลวงเจ้าหลวงจะไปไว้หลวงจะไปไว้ เอออย่าร้องพอแล้วไป <laughs> ผมมีกระย่างบ่รู้เรื่อง สี่หน่วยไหม สามติ
จะย้อมสีทำไม
ให้มันทำไมตัวเล็กจังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอาอาหาร
ไงแม่มันกินแล้ว
แม่มันหิว มันไม่ได้ออก
มามาเร็ว พี่บับ บับ มันคือขาสั่นแบบ
นี่คือโรงเพาะเห็ดเหรอกะ
อันนี้อิหยังโอ
เห็ด
กินได้บ่นี่
เห็ดเบื่อ <laughs> เห็ดเบื่อ เห็ดเมา
เฮาบ่เฮ็ดหลังคาใหม่บ่
เราจะให้พี่ป๊อปเป็นคนอำลา ในวันนี้ พี่ป๊อปบ๊ายบายเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บับ บับ บับ